สวัสดีค่ะทุกๆคนนะคะ ในคลิปนี้ก็จะให้ดูนะคะ ขบวนรับเสด็จของบาทหลวงนะคะ ที่นี่เขาก็ตั้งขบวนนะคะ ห้ามรถผ่าน ห้ามให้คนขึ้นบนสะพานลอยนะคะ ก็จะ ห้ามรถทุกคันที่จะต้องผ่านตรงนี้นะคะ ก็คือให้ ทุกคนเห็นนะคะว่าที่นี่เขาก็มีการรับเสด็จนะคะ โดยการตั้งขบวนแถวนะคะ คือไม่ให้รถผ่านจุดนี้เลยนะคะ ทุกคนและเป็นแถวยาวไปจนสุดในการเสด็จของ บาทหลวงท่านนะคะ ก็คือบล็อกทุกคันรถที่จะผ่านนะคะ ก็ให้ทุกคนดูนะคะว่า เมืองไทยเราขนาดนะคะ นายหลวงของเราเสด็จแล้วทำไมจึงมีคนออกไปขัดขวางนะคะ ที่นี่เขาห้ามเลยนะคะ แม้แต่คนจะเดินผ่านบนสะพานก็ห้ามเหมือนกันนะคะ ให้ทุกคนที่เป็นคนไทยดูเป็นตัวอย่างไว้นะคะ อย่าดูถูกประเทศตัวเองค่ะ